ด้านในของปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ ผมก็จะพยายามแพนไปดูช้าๆถ่ายไปช้าๆให้พวกเราท่านทั้งหลายจะได้เห็นนะครับ นี่คือด้านในแล้วครับ ด้านใน จะมีองค์ประธานองค์เอกอยู่คือ องค์นี้นะครับ เออผมจะลองเดินไป ดูว่ามุมต่างๆทางด้านนี้ครับ นี่ก็คือ ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่องค์ใหญ่แล้วก็ด้านหลัง นี่คือด้านหลังครับ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากครับ
รางน้ำมนต์แม่
สภาพที่สมบูรณ์มาก เดินให้ดูทั่วเลยนะครับ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูป
ถ้ามันติดมันก็ติดที่หน้าน้องแหละ
ทวาบาล พระฤาษีกฤษณะ ต่อสู้กับลิง <laughs> เขียนไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ทวารบาลจำลอง เขาทำหน้าที่เฝ้าประตูนะครับ นี่ใครอีกด้านหนึ่ง นั่นพวกเราที่มาด้วยกันหลายคนนะฮะ